สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ว้าว สดชื่นนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ สดชื่นมากๆเลยบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนา ว้าว แม่แม่ FC เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ รับชมคลิปของน้องจอมขวัญแล้วก็หวังว่า FC ทุกท่านจะชอบใจนะคะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันต่อเลยนะคะทุกท่านจ๋าไปเลย ว้าว มาแล้วจ้า จะเอสวัสดีครับพ่อควานน้อย
สวัสดีครับ
ว้าว ลูกใครนี่
ลูกป๋า
<laughs> ลูกป้า <laughs> พ่อน้องควานลูกควานลูกควานนะน้องเอ็กตานะคะ โอ้โห อันนี้พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่หันหน้ามาหน่อยสิพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่แอด <laughs> น้องจิ๋วจอมขวัญนะคะ กับแม่ลิลินวันนี้มา on tour ในทุ่งนะ
ไปละก่อน
กินเป็นย่างลูกหละ ฮะ
กินแล้วควัน
ฮะ
แจกขยะ
หนูกินเป็นหรือยังคนช่วยอุ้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 ยเคี้ยวได้แล้วค่ะแม่ซีไหน
ไม่กินนี่เคี้ยวไม่ได้
เอาละตึงดึงดึงดึงจ้ะ
จอมขวัญไง ควานขวัญ
พาจอมขวัญมาชมบรรยากาศนะคะ on tour
จอมขวัญกินทุกอย่าง เอา เอาโอเคมันถือตะขอ
โอ้โห
มันถือตะขอ
น่าทานจังเลยอ่ะ น่าแซ่บจังเลยค่ะลูกสาวของแม่
ขวัญชนเลยขวัญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังอาจบังอาจ
เอานี่ฮะกิน
ดึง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 ค่ะขาสั้นๆ เดินตักแตักตักแตัก
ขาสั้นนี่เร็วนี่แม่
เหรอ เร็วเหรอ
โอ้ย
เร็วจริงหรือเปล่า
มันไม่กลัวโดยลิ้นมันถีบบ่แม่อยู่ด้านหลัง
อื กลัวทำไม
จริง
เร็ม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  หุยกินแล้วน่ะจอมขวัญน้อย ฮะ ละ
ดูดิมันเอาเกงผ้าเลย
อะไรมามาไหมลูกอร่อยไหมคะ เฮ้ยคนช่วยอร่อย เคี้ยวละเคี้ยวละเคี้ยวละ นี่นี่ดิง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 
เอาก่อนนะ
กระดิ่งดิงดิงนี่โอ้โหพ่อแอดป้อนป้อนคุณพ่อป้อน
ชอบชอบถอนเอง
อนุจะถอนเองค่ะ
จะรองเท้าพายเก๋ ไอ้ไหนเด่นๆนี่ขวัญ
แซ่บบ่ละขวัญน้อย
ว่าดูอยู่ทางไหน
ฮะ
มันคิดเอง
ขวัญจ้า อร่อยไหมคะลูกสาว
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี อาแซ่บอีหลี ดู โอ้โห
แล้วพันไปกินโฟขยะหรอ
โอ้โหดูดูเคี้ยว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 
เออได้ไหม บนโกอีเนี่ย เออ
อะดำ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 อะดำ
คือไอ
ก็ซื้อมาเยอะ ขวัญไม่กล้าเดินมาชิดแถวนี้เลยเพราะ น้องขวัญกลัวตก
ดีไหมดิ เออต่อยอยู่ไหนยักษ์ยักษ์ที่ไหน
รักที่เจ้าขวัญโชนเหรอ นี่ไงครับ เอา อากี่มันจะฟ้าไม่เจ็บหรอ อย่างเงี้ยมาดูเนาะ
เป็นไรละ
ไม่ถามเลย
ฮะ ไม่พอใจอะไรลูกสาว
เฮ้ยตีมานี่ลูก ไฟเข้ามาแล้ว เอ๊ะเอาไฟหาย เออ
ไม่พอใจคะไม่พอใจอะไรคะลูกสาวฮะ แม่ทำอะไรหนูเหรอคะ นี่เป็น relax relax กัน
อยู่ข้างหลังก็มี
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะท่านจ๋า สวัสดีค่ะ